ดูนะ บายไม่บายลูกบ้านนี้ กินจนหลับคาจานคาถาดอะ บายแค่ไหน แล้วนั่นดูพุง โอ้ย ลูกเทวดา มาบ้านนี้อยู่ในบ้านทั้งพี่ ไรฟู นี่ใครเนี่ย อีกตัวหนึ่ง อ๋อ <laughs> ใจไอ้ตุงเลียด นี่มังคุด มันอิ่มจนแบบ หลับคาถาดแล้ว วิสกัส จม เปิด ไอ้มี มี ใจ ลำดวน ใช่ล่ะ
ลำดวนมึงแมวเก้าชีวิต
ทองกวัก จำเป็น ทำไมไปทะเลาะอะไรกันลาวนั้น เข้านอนแล้วเด็กๆเข้านอนกันแล้ว รู้จักอายุมันม่อนนี่ เอ้ย
แฟต แฟต
ปล่อยฮัน
แฟต เมียวเมียว
เมรี เมรี แล้วฟิลไหนอะฟิลมองไม่เห็นมืด มัดมี ทำไมมัดมีเอาจะขึ้นมาขึ้นมา เออขึ้นมา ไปยุ่งของพ่อพ่ออีทุบมึงตัวเดียว ไฟดำ กาย ส้มโอโอโอ
ต่อไปกูต้องถือว่าเหนียว
อันที่อยู่ในบ้านก็ต่างหากนะคะ อันนี้เฉพาะหน้าบ้าน ปวด เจอ
แม่ก็ได้เป็นแป้งด้วยเหรอ
ถ่ายแล้วไอ้แป้นเอ้า ไม่ ฮะต้องจุก โอ้ไม่โอแม่ไม่ไปไหนทีโอ บางชุดก็จะเข้านอนในกรงนะคะ บางชุดก็นอนในบ้าน บางชุดก็อยู่กันข้างนอกแล้วแต่ คือพื้นที่เยอะ
ตัวดื้อตัวดื้อ
เอาที่สบายใจ